ต้ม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 พี่ต้มมึงเสร็จเลยเนี่ยเอามาให้ลอง
มึงต้มเป็นไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมสีมันจางจื้อคืออย่างนี้
ลองลองลอง
เฮ้ย โอ้โห มีแพ็คอย่างดี มีเสียงกรึก
ใช่ ใช่ จะทำขายแล้ว อะไรอ่ะ
หึมีน้ำผึ้งด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย มาทำอะไรเช้าจัง
มาซื้อต้มที่ไหนยังไม่ได้อ่ะ
ยังเลย
กี่โมงแล้วครับเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเวลานี้เองเนี่ย เห็นป่ะ
โอ้ตายแล้ว
บ่ายสองสิบห้าทีเอง เองมาไว ง่วงนอนปะล่ะ
ง่วงอยู่อะพี่เป็น
เฮ้ยง่วงนอนไปกินมะม่วงโน่นโน่นโน่นเพื่อนมันปอกอยู่
สลึมสลือยังไง
กินมะม่วงเออนะกินยันเปลือก น้ำจิ้มรสเด็ดนะเอาดิเอาสักคำนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
กินได้เลยใช่ไหมเนี่ย
กินได้เลยมึงจะไปกินอะไรไก่กันวะกินตรงนี้แหละ
มา
อืมยังไงหายง่วงไงเป็นไงมะม่วง
อืม สวงวะสวงวะเลยครับ
อื มอืมเฮ้ย เคยกินนี่เปล่า
อะไรอะ
อีลำยองทำขาย
เฮ้ยลำยองเปิดร้านใหม่เหรอเนี่ย
ลำยองไปทำขายอยู่งาน นาช้างน้ำบาร์บีคิว
อื้อหือ
เดี๋ยววันเนี้ย ผมจะไปไปงานบุญบ้านลำยองอยู่ นาช้างน้ำโอ้โห เฮ้ยสตรอเบอรี่ว่ะสตรอเบอรี่ว่ะ เจ๊เอามาให้ อืมโอ้โหหลิว อืม
มันเปรี้ยวหรือว่ามันอะไรพี่ทำไมทำหน้า
หวาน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 
หวานตาหรือหวานใจพี่
หวาน โอ้โห
หวานตาหรือหวานใจ
หวานตา
โอ๊ย
วู้หูอื้อหือมีแวว มีแวว เอาดิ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 
ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วผมอะ
อื มของฟรีนี่ยื่นให้ไวนะมือมือมึงเนี่ยฮะเป็นไง ชอบป่ะ
ครับเลย
เดี๋ยวรอหน่อยนะสิบห้าจุดศูนย์นพร้อมบริการกองถมท่าบ่อหน้าโลตัสไปเปลือยไปใหม่ไอ้หอย
ได้ครับ ได้เลยครับผม
นวลไอ้หิวกูก็เดินมาโยกไปโยกมาไอ้บอยอยากกูก็อยู่นี่ เจอกันใหม่โอเค นั่งกินมะม่วงด้วยกัน
ได้ครับพี่
นี่มึงต้มมาให้กูเลยไหม
ใช่
อืมสิบห้าบาท เยอะแยะร้านไหนก็มีขาย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ชาดิ
รู้กัน
อืมเอาเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวร้านกูโดนหิ้วเดี๋ยวก่อน